สวัสดีครับ จาก MarvinMax Audio Khonkaen นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถ MG S5 นะครับ EV รถไฟฟ้าใหม่ล่าสุดจาก MG นะครับ คันนี้ก็มาอัปเกรดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ อัปเกรดแบรนด์ดังแบรนด์ชั้นนำระดับโลกเลยนะครับ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับ
จะอัปเกรดเครื่องเสียงทั้งทีนะครับ แนะนำเลยครับ ชุดสินค้าแบรนด์ชั้นนำแบรนด์ที่คุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับ Nakamichi Focal และ Blaupunkt นะครับลำโพงคู่หน้านะครับ ใช้ลำโพงแยกชิ้นของ Focal รุ่น Auditor ASE รุ่นนี้ให้รายละเอียดเสียงที่เป็นธรรมชาตินะครับ เก็บรายละเอียดเสียงได้ทุกย่านความถี่เลยก็ว่าได้ เสียงร้องสด เสียงดนตรีชัด ฟังเพลินทุกการเดินทาง ส่วนคู่หลังนะครับก็เป็นลำโพงแกนร่วมของ Focal นะครับรุ่น ACX ขนาด 6 นิ้วเช่นกันนะครับ เสียงร้องหวานๆดนตรีเพราะๆกันเลย ปรับแต่งเสียงแบบ Advanced ด้วย DSP อัจฉริยะ Nakamichi 4285AU จูนเสียงระดับ Advanced ด้วย EQ 31 Band แก้ไขปัญหาอะคูสติกได้ทุกย่านความถี่ ปรับแต่งเวทีเสียงให้สมจริงด้วย Time Alignment เหมือนยกเวทีเสียงมาอยู่หน้ารถ เสมือนมีคนเล่นดนตรีสดขับกล่อมให้ไพเราะในยามขับขี่ เพิ่มความนุ่มนวลของเสียงเพลงด้วย SubBox Blaupunkt XLF 155A ติดตั้งแบบนี้นะครับ ไม่ทำให้รถเสียพื้นที่ และยังเพิ่ม bass up front ให้กับเวทีเสียงอีกด้วย และคันนี้นะครับยังเดินระบบด้วยสาย OFC ของ Audison Connection ทางร้านจะให้ความสำคัญทางด้านการติดตั้งและระบบสาย เพื่อทำให้เสียงออกมาสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้นะครับ damp เก็บเสียงด้วย Mercury Go นั่นเองนะครับ เพราะจะทำให้ลำโพงที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่เนี่ยทำงานได้เต็ม 100%ครับ และ tweeter นะครับตำแหน่งที่ติดตั้งที่สมบูรณ์และเสียงดีที่สุดคือ เป็นตำแหน่งที่อยู่บนคอนโซล และปรับองศาให้เหมาะสม เพื่อให้ได้เวทีเสียง soundstage ที่ดีที่สุดนะครับ ไม่แนะนำให้ใส่ช่องเดิมนะครับ เพราะถ้าใส่ช่องเดิมนะครับจะบดบังย่านความถี่สูงทำให้คุณภาพเสียงหายไป 30-40%เลย ท่านใดนะครับที่สนใจงานติดตั้งมืออาชีพนะครับการันตีด้วยแชมป์เอเชีย 3 สมัยนะครับ ทางเราคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องเสียงรถยนต์โดยเฉพาะ เพราะเราไม่ได้ขายแค่สินค้านะครับ แต่เราขายทั้งคุณภาพและบริการ เครื่องเสียงรถยนต์อันดับหนึ่งต้อง MarvinMax Audio จังหวัดขอนแก่นครับ